สวัสดีค่ะ แม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาผัดราดหน้านะคะคะน้าปลูกเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเจียวกระเทียมกับเต้าเจี้ยวก่อนนะคะ หมูแม่แก้วก็จะหมักไว้ก่อนนะคะ หมักนี่ก็จะไม่มีสูตรค่ะเนาะ ก็พอเจียวกระเทียมกับ อ่า เต้าเจี้ยวเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ พอเดือดแล้วก็มาใส่ผักก่อนนะคะเนาะ แล้วเราค่อยตามด้วยหมูหมักค่ะ หมูหมักนี่ก็ ไม่มีสูตรค่ะ แต่ว่าก็อร่อยนะคะ ใส่ ซอสหอยใส่ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะ หมักแล้วก็ไข่หนึ่งใบนะคะเนาะ แล้วก็หมักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะหรือใครจะหมัก ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะเนาะพอเราจะผัด ผักผัดอะไรเราก็จะเอามา ใส่นะคะเนาะเอามาใส่เลยก็หมูก็จะนุ่มค่ะเนาะ ใส่ซอสหอย หมูหนึ่งกิโลก็ใส่ซอสหอยประมาณสัก สี่ช้อนโต๊ะนะคะเนาะ แล้วก็ ไข่สักสองใบก็ได้แม่แก้วใส่หมูครึ่งกิโลใส่ไข่หนึ่งใบค่ะ ก็หมักเอาไว้ทำ ราดหน้าทำกับข้าวค่ะผัดกะเพราก็อร่อยค่ะ ผัดราดหน้าทุกคนก็ผัดกินเองได้นะคะเนาะ เมื่อเรามีหมูหมักแล้วแม่แก้วก็จะไม่ใส่แป้ง ลงไปเลยหมักเลยนะคะเนาะแม่แก้วก็จะ มาละลายแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดใส่ทีหลังนะคะ เราก็จะมาปรุงรส ด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ใส่รสดีใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะเนาะก็ ชิมตามใจชอบค่ะ ผักก็จะมีผักคะน้าผักแครอท ข้าวโพดอ่อนนะคะเนาะนี่ก็ทำทานประมาณสามจานค่ะ เมนูนี้เนาะเนาะ บอกว่าอร่อยมากเลย ผักคะน้าอ่อนๆที่แม่แก้วปลูกเองในกระถางนะคะเนาะ มีผักสลัดมีผักคะน้ามีต้นหอมนะคะที่แม่แก้วปลูกเองเนาะ ก็ชิมรสตามใจชอบนะคะเนาะ สูตรนี้หมูหมูนุ่มมากค่ะ น่าทานไหมคะมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แก้วสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะมาทานด้วยกันค่ะแม่แก้วขอตัว ไปทาน กับสามีกับลูกชายก่อนนะคะลูกชายก็อยู่ม หก แล้วปีหน้าก็จะ ช่วงนี้ปิดเทอมปิดเทอมแล้วก็จะ ขึ้นมหาลัยแล้วนะคะเนาะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทั้งในและต่างประเทศนะคะ ฝากติดตามรับชม ช่องแม่แก้วสตอรี่ด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าทำแต่กับข้าวนะคะ มีหลายอย่างที่แม่แก้วทำนะคะเนาะ ไม่ว่าการทำบุญ ทำกับข้าว พา รีวิวนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆ มีกรอบ ลูกชายทอดเรียบร้อยแล้ว เยอะไหม
พอแล้ว
ว้าว น่าทานมากๆ
เอาน้ำอีก เอาน้ำอีก ปิดแก๊สเลย
เดี๋ยว
พอแล้ว เอาแค่น้ำ
อื ม มาทานด้วยกันค่ะ อันนี้คือเส้นใหญ่ผัดแล้ว ใส่ซีอิ๊ว เราก็มาตักใส่จานแล้วก็พร้อมราดหน้าเลยค่ะ อันนี้เส้นใหญ่จ้า มาเลยจ้ะ คนละหนึ่งจาน สามจานพอดีเลย อาหารเย็น มาเลยจ้า มาเลยจ้า ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว
ดูรสชาตินะ
โอเค ไปทานกันเลย